สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@Heart Show นะคะต้องบอกว่าวันนี้ใครก็ตามที่ถึงวัยละที่ต้องตรวจภายในแต่ยังไม่เคยตรวจเนี่ยมาฟังกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจภายในจำเป็นมากน้อยแค่ไหนและเจ็บหรือเปล่าอายุเท่าไหร่ควรจะเริ่มตรวจนะคะหรือต้องมีสัญญาณอะไรไหมพูดคุยกันนะคะกับแพทย์หญิงหญิงชีหวังค่ะสูตินรีแพทย์ผู้ชำนาญการผ่าตัดผ่านกล้องจากโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงการตรวจภายในค่ะคุณหมอนะคะจริงๆแล้วการตรวจภายในมันมีการบอกไหมตามตำราว่าคุณควรจะตรวจอายุสักเท่าไหร่หรือมีอะไรบ่งชี้ว่าต้องไปตรวจแล้วอย่างเงี้ยคุณหมอ
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้ว ควรตรวจทุกรายทันที เพราะว่าการตรวจภายในในคนไข้กลุ่มนี้มีนัยสำคัญ เช่น เขาอาจจะมีการเสี่ยงติดเชื้อ ไวรัสต่างๆ ยิ่งวัยรุ่นมากก็จะเกิดเรื่องของภาวะช่องคลอดอักเสบได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดผู้หญิงที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลย อายุสักประมาณ35 ขึ้นไปเริ่มมีนัยสำคัญนะคะเราอาจจะเริ่มดูว่ามีเรื่องของเนื้องอก
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วอายุในนี้ค่ะ มันยังค่อนข้างไม่ได้ฟิตตายตัวค่ะ
ค่ะค่ะอาการผิดปกติแบบไหนถึงต้องบอกตัวเองว่าไปหาคุณหมอตรวจภายในได้แล้ว
อย่างแรกสุดเลยที่มักจะเจอบ่อยก็คือเรื่องตกขาว ปกติจะมีตกขาว2ชนิดชนิดที่ปกติและผิดปกติปกติก็คือเกิดก่อนรอบเดือน
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
และหลังรอบเดือน1สัปดาห์
ค่ะ
มาจากไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่คันไม่รู้สึกอะไรแต่มีอะไรขาวๆออกมาติดกางเกงใน
ใสๆขาวๆ
ใช่ค่ะ ปกติ นอกจากนี้คือผิดปกติทั้งหมดควรมาตรวจ
ความสำคัญของการตรวจภายในคุณหมอ
เรามารู้จักก่อนว่าตรวจภายในคืออะไรเนาะเวลาผู้หญิงมาถึงหมอหมอก็จะซักประวัติต่อร่างกายทุกคนอย่าลืมจดเรื่องของวันแรกของรอบเดือนมาให้หมอสูติแพทย์ทุกครั้งมันมีนัยสำคัญในการตรวจภายใน
โอเค อ๋อ อือฮึ
แล้วก็มีนัยสำคัญในการถามเรื่องโรคต่างๆของทางนารีเวชนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นเครื่องขาหยั่ง
อือฮึอือฮึค่ะ อือฮึ
หรือว่าเราเรียกว่าลิโทโตมีพอเข้าไปภาพแรกจะเห็นภาพนี้ก่อนเลย อันนี้คืออวัยวะเพศด้านนอก
โอเคช่องคลอด
แล้วก็จะเห็นทวารหนักเห็นอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปก่อนโดยที่ไม่มีการอ้านะคะแล้วหมอก็จะดูก่อนว่าภายนอกมีอะไรผิดปกติไหมมีก้อนมีซีสต์มีแผลมีอะไรไหมบางคนก็มีแผลหลังจากนั้นก็จะเริ่มใช้ปากเป็ดเข้าไปตรวจช่องคลอด
อันนี้คือปากเป็ด
ใช่
ทำไมมีหลายอันนะคุณหมอ
มีหลายไซส์ไง
โอเค
สาวโสดสาวไม่เคยมีเพศสัมพันธ์หรือใครมีเพศสัมพันธ์แล้วแต่ช่องคลอดยัง
เพศสัมพันธ์อ่าฮะ
fit and firm มากๆหรือว่าเคยผ่านคลอดลูกหลายๆคนแล้วก็จะมีไซส์ที่แตกต่างกันไปทีนี้การทำงานของมันเป็นยังไงเนาะเรามาดูกันหมอทุกคนก็จะใช้เครื่องปากเป็ดนะคะใส่เข้าไปในช่องคลอด
โอเค อ๋อ อือฮึ
หลังจากนั้นเราก็จะอ้าเครื่องมือออกเพื่อให้เห็นปากมดลูก
เอามาถ่าง
ใช่ค่ะถังช่องคลอดออกระหว่างนี้เราจะสามารถเห็นช่องคลอดว่ามีตกขาวไหมมีสีมีกลิ่นมีอะไรผิดปกติไหมแล้วก็เห็นปากมดลูกเนี่ยเห็นด้านข้างเห็นไหม
ช่องข้างใน อ๋อปากมดลูกคือตรง
มันถึงปากมดลูกเลย ปากมดลูกคือชมพูชมพู
ประมาณนี้ โอเค
นะคะหลังจากนั้นเราก็จะสามารถทำการตรวจแปปสเมียร์ที่เรียกกันว่าตรวจมะเร็งปากมดลูกคุณแอนเห็นแปลงไหม
อันนี้
ใช่ก็จะมีอันนี้คือตีมแปรป่ะค่ะหรือว่าแปปสเมียร์แบบสมัยใหม่เราจะเข้าไปแล้วก็ตรวจ
โอเค เอาไปทำอะไรคะ
ดูว่ามีมะเร็งปากมดลูกหรือไม่ติดเชื้อ HPV ไหมหลังจากนั้นสอดเข้าไปในนี้แล้วก็คุณแอนเห็นติ่งปากมดลูกไหม
คุณหมอจะทำยังไงคะ
ชมพูชมพู
โอเคเห็นค่ะ
เห็นเนาะ แล้วก็จะเอาอันนี้เสียบเข้าไปในรูนั้นนะคะ เพื่อกวาดแล้วก็อันนี้เราก็จะส่งน้ำตรวจได้
อ๋อ ไปกวาดเหมือนเอาเนื้อเยื่ออะไรข้างในแค่เช็ดเช็ดเหมือนสำลีเช็ดอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่อันนี้ก็จะกวาดเนื้อเยื่อก็จะติดในแปรงแล้วก็เอาไปเกว่งในแปรงเพื่อดูว่ามีเซลล์มะเร็งมีเซลล์อะไรผิดปกติ้หรือเปล่าดังนั้นตรวจภายในเวลาเจอหมอสูติทุกท่านนี่คือจบขั้นตอนการตรวจภายในทั้งหมดหลังจากนั้น
อ่าฮะ โอ อือฮึ
ก็จะเอาออกมา
อือฮึ
หรือว่าระหว่างนี้มีสารคัดหลั่งมีผิดปกติแล้วก็สามารถที่จะส่งแลบเพิ่มเติมได้จากการตรวจภายในรอบนี้มีแค่นี้
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จหมอทุกคน อันนี้ปากเป็ดเห็นแค่ช่องคลอดและปากมดลูก
อือฮึอือฮึ
ทีนี้เราก็ต้องมารู้ว่ามดลูกมีอะไรหรือเปล่าอะค่ะ หมอทุกคนก็จะใช้นิ้วถึง2นิ้วสอดเข้าไปในช่องคลอดและกดบริเวณหน้าท้อง
ค่ะ
เพื่อให้ดูว่ามดลูกโตไหมถ้ามดลูกโตเราจะตรวจเจอ
อ๋อต้องใช้นิ้วสัมผัส
แต่ ใช้นิ้วสัมผัส
อันนี้ต้องใช้เซนส์ของคุณหมอเลยนะ
ใช้เซนส์หมอแต่บางคนคนไข้อ้วนตรวจยากสิ่งที่เรา detect ได้ก็คือ1เนื้องอกที่ค่อนข้างโตแต่อีกอันหนึ่งที่บอกได้เลยก็คือมดลูกติดเชื้ออันนี้คือการตรวจ
อืม อืม
ของการตรวจภายในในห้องตรวจที่เวลาเจอหมอสูตินารีแพทย์ทุกท่าน
เอาละค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ตามคุณหมอก็แนะนำว่าควรจะไปตรวจเพียงแต่วิธีการตรวจเนี่ยก็ลองปรึกษาคุณหมอแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ